เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสบายเบียง
อันนี้ ช่างตัดผมจำเป็น พี่เติ้ลพี่เติ้ลก็อย่าก้มขนาดนั้นดิ พี่เติ้ล
เนี่ยอันนี้
พี่เติ้ล
ข้างล่างไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่างตัดผมสี่สามสี่ท่าน
ข้างล่าง
กำลังตัดก็งอนอยู่เนาะก็ต้องก้มเป็นธรรมดาแล้วเนาะ
นอนแล้วมือจะขยับได้เหรอ
ขยับนอนอะไรขยับได้ ดูนมดิพี่เติ้ล นม นมใหญ่แล้วนั่นน่ะอ้วนน่ะ
เฮ้ยเว้ย
ดูพุงดิ
เว้ยกันเงยกันเนี่ย
เงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้น
เอาไงเออตะแคงไปข้ามต่ำซางมันไม่
เออ เงยขึ้นหน่อยเงยขึ้นหน่อย
ถ้าเขาไม่ไปทางนี้ก็ตบบ้องหูมาทางนี้ก็ได้นะ น่าช่างนะ
ตบไม่ได้ ตบเด็กไม่ได้
ตบเบาๆ
ปอก
อืมเออ
เดี๋ยวปัก ขาด
เออ มันช่างเอ็นไปทางนี้ก็ต้องไปทางนี้ก็ช่างนะหนูนะ
เอ็น เอ็น
เออ
เออ
ช่างโน้มไปก็ต้องโน้ม
เออต้อง ต้องเอ็นไปกับช่างนะ
ช่างโน้มมาทางนี้ก็ต้องโน้มมาทางนี้นะ อันนี้ช่างจ้างมาจากโน่นนะ
อุดร
เฮ้ย
อุดรนี่นี่นี่
อุดรนี่
หนองบัวลำพูฮะ
อุดรนี่
เป็นอุดรอยู่บ่
อุดรแล้วเนาะ
เอออันนี้อุดรโดยตรงเลยเด้อ มาแต่อุดรพุ่นละเออแต่ว่าได้เมื่อเมียอยู่หนองคายวัดวัดผู้ใด
ได้เมีย ได้เมีย
โอ้ก็เลยหลงสด เอาไปใส่
พี่เติ้ลระหว่างป้ากับ น้าออฟใครตัดให้ดีกว่ากัน
เอาไปใส่อาจารย์พาลูกน้องไปเสียตัวเหรอ
ฮะ
มาติมาติ
โอ
เอ๊ะงามเด้อเลยร่องส่งเลย
้
เรียกฝีมือเนี่ยทำไม
ฝีมือเหรอ โอ้ฝีมือน้าออฟอ่ะ
ดูลูกน้องดูลูกน้องนู่นน่ะนอน
เออ น้าออฟจะได้ตัดให้ตลอดละมั้งถ้างั้นน่ะน้าออฟตัดเป็นน่ะ
ดูแซนดี้กับปีโป้ที่นั่นน่ะดูดินอนเฉ
เออ นี่ขึ้น
ย
หันไว้
ลูกน้องก็นอนเฝ้า
เฮ้ยมามุมนี้มามุมนี้
อะไรอ่ะ
มามุมนี้
นอนดูพี่เติ้ลตัดผมเหรอซันดี้ปีโป้
มานี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้เต็มเต็มเลยเนี่ยมุมนี้
เดี๋ยวง่ายขึ้น
แซนดี้กับปีโป้ด้วยลิงกับหมาอยู่คู่กันนั่นแหละ
เงยขึ้นเงยขึ้น
อุ้ยอันนี้อันนี้คาราไอ
อันนี้ตัดไหมเนี่ย
ตัดฮะ
ตัดไหม
ตัดครับ
ตัดหัวเหรอ
ตัดคอเลย
ลนเลยวะหัวนี้
นี่ลองทรงอ่ะเออนี่ไงก็เรียกช่างตัวจริงเลยเนี่ยยังไงก็เป็นรองทรงแน่นอนครับ ช่างออฟครับจากอุดรครับ
ช่างเอา
อันนี้คนตัดนี่ลูกครึ่งนะนี่
ลูกครึ่ง
ครึ่งลาวครึ่งไทย
ครึ่งอะไรอะพี่เติ้ล
ครึ่งลาวครึ่งไทย
ฮะ อ๋อ
ลูกฮะ
ลุงเปิดแฟลชด้วยเหรอ
เลย เลยกะเลยกะลาวว่ะ ว่าไปนอนนอลิโตนหลานนะเนาะว่าบาปหลานหลาย
อันนี้บรรยากาศตอนเย็นจ้าที่อู่
โอ้ย หลานกับลูกคนไทยนี่ล่ะ
รู้เว้ย
แต่แต่แนวสิ
อันนี้ก็จะมีผับอยู่หน้าบ้านด้วยจ้า
เออกะหลานพ่อลุงแท้ๆแนวโอ้ คือนมนี่เนี่ยออกแล้วเนี่ย จะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายเนี่ย
เออไงกัน
ไปแล้ว
ไงเป็นบ้าเราบ่ตัดดอกส่งโรงเรียนน่ะ
เออเอาลองทรงเอาสงกรานต์นี่ลอง
ต้องส่ง
คุณครูจะว่าหรือเปล่า
ทรง พฤษภาไม่ใช่เปิดเทอมแล้วก็ตัดทรงใหม่ดีเนาะอันนี้ก็เป็นหนุ่มหล่อ
ตัดทรงอะไรนะแหวกแหวกอะไรนะ <laughs> ตัดทรงแหวกอะไรนะทรงที่เท่ๆอ่ะที่เติ้ลตัดปีนั้นอ่ะ
เออไม่ได้แหวกก็เอาทรงนี้แหละปีเนี้ย ทรงมัน
อันนี้หมาแสนรู้จ้า
เอาตัดลงเลย
แซนดี้กับปีโป้
ง่ายๆกันเลย
นอนแบบรู้เรื่องมาก
จำก่อน
ลูกพี่ตัดผมก็นอนเฝ้าลูกพี่ ลูกพี่พาไปเลาะก็ไปเลาะ
กันมันนี่กันมันนี่คนเดียวกันมันนี่
น้าออฟน้าออฟมั่นใจไหมว่าจะกันน่ะ
มันมีแต่อันว่ามีดโกนไอ้นี่
บ่นี่เด้อันนี้ตัวกัน
เออสักได้อยู่นี่
เอานี้แหละสักแล้วก็เอาไอ้นี่มันออกหัวมันออก
กันกันขอบไหม เอาเลยจัดไปเลยสงกรานต์อาจารย์ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ยังไม่ปิดเรียนอีกสามวัน
เฮ้ยยังไม่ปิดเรียนนี่วะ
ฮะ
ว่าในปิดโรงเรียนนี่นี่
ว่าอะไรกัน
ว่าอะไรอีกตั้งอีกอาทิตย์หนึ่งเอามือ
กันนี่
บ่ได้ได้ได้อ๋อกัน
อีกสามวันนู่นปิดโรงเรียน
เอออีกสามสี่มืออยู่ในมือเก่าโรงเรียนอยู่ในนี่
เบิ่งบ่ออกดอก
พอดีคุณครูไม่ให้เลื่อนชั้นป สี่ ย้ายโรงเรียนก็ไม่ได้ย้ายใช่ไหมพี่เติ้ล
ตัวแค่นี้จะกินตตตตตตเริ่มมืดเลยครับ เอาเอาแล้วว่า
ดู อ้วนตุ้ยมากดูท้องดูพุง
ฮะ เอาธรรมดาก่อนมื้อหน้าค่อยกัน
ฮะ
เดี๋ยวมันสิไปโรงเรียนวัวพานนี่นี่
เอา มันต้องเฮ็ดมันคืนมันได้ข้างหนึงแล้ว
ฮะ เออเออเออ เอาเปิดหน้าผากเอาแสงส่องมา
ถ้าสิกันก็เอาอันนั้นออกก็ได้ดู
เอาออกแล้วเอาเอานี่แล้วออก
โอ้ยสร้างเขารู้แล้วล่ะโอ้ย อันนั้นแนวอันห้องหวี อันนั้นนะช่างรู้แล้ว
ฟังรู้แล้วเหรอ
เออไม่ต้องบอกหรอก เออนี่นี่น้อยนึงนี่ขนขนขน เออนั่นโอ้ยจะขึ้นสูงคนนั้นโอ้ยกันสไลด์วะ เอาไปตามไปตามหน้าผากสิวันนี้มันเป็นจอมขวัญตัว
เออมันเป็นจอมนี่
เออตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ต้องบังไว้จักหน่อย
เอาไว้สักวันหนึ่ง
เออ เพราะว่าฟัง คนที่ดื้อหน้าผากจะจอมขวัญ แต่พอลุงก็ไม่ได้ดื้อเด้ล่ะ ทั้งพี่เดี๋ยวมันจะเห็นจาง
ว่า ซองมาทางผีเนี่ยนะ มาทางผี
พี่
โอ้ย ไฟก็บ่มี ได้ <laughs> เปิดแฟลช <laughs> ยังบ่เห็นหุ่ง
อันนี้ก็เปิดเฟซจะโดนแล้วก็ เป็นมีซองได้ติ
เดี๋ยวอยู่ยังไง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใจเย็นใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บเดียว
กำลังรอละ
รอแล้วเริ่มรอแล้วเริ่มรอแล้วเริ่มรอแล้ว
ครั้งนี้โอเคโอเคโอเค
เริ่มรอแล้ว โอ้ยสาวก็จะหลงกันดีที่เนี่ย
โอ้ยพรุ่งนี้ไปนี่
ฮะ
พรุ่งนี้ไปได้สาวหลงแล้วนั่น
โอ้ยตายตายตาย
เออเนี่ยเออ เออนั่นแหละ เออนี่แหละเอ้ย ของแกของแก
พอบ่
ว่าว่านั้นแล้วแต่หัวมัน
หัวมันมันเป็นนั่น
มันเป็นน้ำหัวหัวของคน
เออเอา เสร็จแล้วก็โอเค
นี่นี่นี่หัวละหัวล้าน
มันเป็นแมงเสียนมันนั่นเด้
มันเป็นวำเออมันหัวกระบุกกระบุยหัวคนขี้คร้าน
เงยหน้าขึ้นดิ
นี่หนักกันด้วย
เงยหน้าขึ้นดิไหน
ว่ามัน ว่าก็ได้ไปนั่นแหละ
เออทรงอะไรกระโปรงหรือทรงอะไรน่ะทรงเฝ้าบ้านหรือทรงอะไร
เฮ้ย ว่าละฮะ
หัวมันยืดอยู่นี่หน่อยหนึ่ง
<laughs>
หาลอกช่วง
เอาเอานี้จังหน่อยเนอะเอา
เอ๊ะ
เอากินนี้จัก
นี่บ่ จักหน่อยบ่
หามินเออ
หนูหรืออะไรอ่ะ
ผักผักไปอีกนิดนึง เอออะไรอะไรช่วงนั้นไป
ขอบคุณครับเอาไปยัง
เฮ้ย มานี่ก่อนที่มานี่ก่อน
ขอบคุณครับช่างหรือยัง <laughs>
คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้ยสร้างกันได้
จะตัดอีกสักชั่วโมงดีไหมเนี่ย
บ่เก็บหมองตีนนั่นตะวันมันจักหน่อยนะ
เอาหูออกไปด้วยดีกว่า
พี่เติ้ลอยู่ปอะไรนะปสามเหรอ จะขึ้นปสี่เปิดเทอมใช่ไหม เปิดเทอมจะได้ตัดอีกไหมเนี่ย
ป้าเป็น
โอเคไหนอีก ว้ายตายแล้วตัด
ไปไหนจะไปเป่าเหรอ
ผมเสร็จ ตัดผมเสร็จกลายเป็นกระเทยเลย
โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ หล่อแล้วค่ะ